มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ เลขเด็ดหวยเจ้าพ่อปากแดงนะคะ งวดวันที่ 17 มกราคม 2564 ทางช่องได้มาแบบสดๆร้อนๆค่ะ และเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดหวยเจ้าพ่อปากแดงงวดนี้จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้น ไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกเลยนะคะ เป็นเลข 3 ตัวค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยนะคะ ถ้าอยากถูกหวยรวยเบอร์ร่วมกันในงวดนี้ค่ะ ไปดูตัวแรกกันค่ะ เลข 3 ตัวนะคะ เน้นๆค่ะกับตัวนี้ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เน้นๆค่ะ เลข 3 ตัวค่ะ ไปดูตัวต่อไปเลยนะคะ ยังคงเป็นเลข 3 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เลขเด็ดหวยเจ้าพ่อปากแดงนะคะ กับ 3 ตัวเน้นๆตรงๆกันเลยค่ะ เลข 3 ตัวหมดแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลข 2 ตัวแล้วค่ะ ไปดูกันต่อเลยนะคะ ว่าเลข 2 ตัวงวดนี้จะมีเลขอะไรบ้างค่ะ เลข 2 ตัวค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ เน้นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ เลข 2 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกนะคะยังคงเป็นเลขนี้ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เลขเด็ดงวดนี้นะคะ หวยเจ้าพ่อปากแดงค่ะ เอาโชคเอาลาภมาฝากเพื่อนๆกันทุกคนนะคะ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ร่วมกันในงวดนี้ค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ เลข2ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ เน้นๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ และเลข2ตัวสุดท้ายค่ะ เลขเด็ดเจ้าพ่อปากแดงนะคะ กับ2ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับงวดนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ